ไม่ได้เอาไว้ก็นั่นไปเออ
เอายกยก ริมริม
ริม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 
เราจะทำเป็นเล่นเลยนะ
ครับ
เนี่ยเตียงงานมันอยู่นี่
เอ๊ะ ระวังนะเอกระวังนะ พยายามเดินตามร่องตาม
นะมีครบ
ใช่สมัยก่อน
ให้วัดไปหมดแล้ว
สมัยก่อน
กานงกาน้ำให้วัดไปหมดเลย
ใช่สมัยก่อนเป็นแบบเนี้ย
ย่าไม่ใช่ขี้ๆนะมีหนังกลางแปลงด้วยนะ
ใช่ ได้ได้ครับพี่ครับ
นู่นแล้วก็อี้ตัวนี้ตัวนึงนะ
ตัวนี้
ใช่ใช่ตัวนี้เก็บไว้
อ้าว อ้าวตัวขายที่พี่ขายผม
เท่าไหร่
พี่ขายเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ลองพูดมาก่อนสิ
มันมีตำหนิไหม
ไม่มีตำหนิหรอกแต่แค่ไม่ได้กวาดถู ไม่มีใครใช้
ขายเดี๋ยวพี่ผมมาก็ได้ซื้อพี่ไปถ้าพี่ไม่ได้ใช้อะไรนะพี่ขายเลย
เท่าไหร่ บนอย่างต้นไม้
ผมน่าจะพอไปทำงานให้พี่ได้นิดหน่อยผมขอห้าพันได้ไหม
เอาได้เตียงอ่ะ
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณคุณอามากๆนะครับที่ได้เมตตาเรียกให้ผมเข้าไปเคลียร์นะครับของเก่าที่ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆพวกนี้นะครับถ้าตกค้างอยู่ในบ้านนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นทุนทรัพย์ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสามารถเรียกใช้ผมได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีของเก่าของเหลือใช้ที่ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นของเก่าของโบราณนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเครื่องครัวเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆนะครับผมนะครับยินดีให้บริการรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมาก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจ่าแสงพรชัยขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ